สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเรามาดูวิธีการแปลงไฟล์ จากไฟล์ PDF นะครับแปลงให้เป็นไฟล์ Word แบบที่ตัวหนังสือตัวอักษรไม่เพี้ยนนะครับ เราสามารถทำได้ในโทรศัพท์เลย ให้ใช้วิธีนี้ได้เลยครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปดาวน์โหลดไฟล์ PDF นะครับลงเครื่องมือถือเราก่อน ถ้าเกิดเพื่อนส่งไฟล์ PDF มาให้เรา หรือว่าเรานะครับไปดาวน์โหลดไฟล์ PDF มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ให้เรานะครับโหลดไฟล์เหล่านั้นลงมือถือเราก่อนนะครับตัวนี้เป็นขั้นตอนที่ 1 ก็กดเข้าไปที่ไฟล์ที่เราต้องการเลย จากนั้นกดเปิดไฟล์ PDF ในมือถือตามปกติได้เลยครับ เปิดไฟล์เสร็จนะครับ ให้เราทำการดาวน์โหลดไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ ก็กดไปที่จุด3จุดก็ได้เนาะ จากนั้นนะครับกดดาวน์โหลดลงเครื่องมือถือเราเลย โอเคครับ และถ้ามันขึ้นว่าดาวน์โหลดไฟล์ PDF แล้วก็ให้เรานะครับเข้าไปที่ตัวจัดการไฟล์ของมือถือเราเนาะเพื่อไปเช็คอีกทีนะครับว่าเราดาวน์โหลดไฟล์สำเร็จแล้วหรือไม่นะครับก็ตัวจัดการไฟล์จะมีลักษณะนี้เนาะหรือว่ากดเลื่อนหาก็ได้ครับ เพื่อนๆกดเลื่อนหาได้เลยตรงนี้นะครับ ก็กดไปที่ตัวจัดการไฟล์ และเข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ หรือว่าเป็นเอกสารเนาะส่วนมากก็จะเป็นดาวน์โหลดเนาะก็เข้าไปที่ดาวน์โหลดเลยที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ มันก็จะมีไฟล์ PDF ขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่2นะครับให้เรากดเข้าไปที่ไฟล์ เพื่อเข้าไปดูตัวหนังสือนะครับว่ามีภาษาอะไรบ้างนะครับ กดเข้าไปดูและกดเปิดไฟล์ตามปกติเลย โอเค จากนั้นดูนะครับว่าไฟล์งานของเรามีตัวหนังสือภาษาอะไรบ้างนะครับ ของผมมีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะครับ มี 2 ภาษาก็ให้เราจำไว้นะครับว่าภาษาในงาน PDF ของเรามีภาษาอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราจำได้แล้วนะครับ เราไปสู่ขั้นตอนที่ 3 เลย ขั้นตอนที่ 3 นะครับ ให้เราเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับ จะเป็น Google Chrome ก็ได้เนาะในลักษณะนี้นะครับ เข้าไปที่เบราว์เซอร์ จากนั้นให้เพื่อนๆพิมพ์ www.google.com ข้างบนนี้ให้เรียบร้อยนะครับ มันจะเข้ามาสู่หน้าของ Google Search เนาะ Google Search จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราสามารถ search ค้นหาตรงนี้ได้ เราก็กดเข้าไปนะครับ และกดค้นหาคำว่า File Eagle นะครับ ในลักษณะนี้เลย FILE EAGLE นะครับ ตรงนี้เลยเพื่อนๆ search ไปได้เลยนะครับ ถ้าพิมพ์เสร็จนะครับ ก็กดเข้าไปได้เลย โอเค จากนั้นมันจะมีเว็บไซต์ของ File Eagle นะครับ ในลักษณะนี้ www.fileeagle.com นะครับ ให้เรากดเข้าไปที่เว็บไซต์ของ File Eagle ได้เลย โอเคครับ หน้าตาของเว็บไซต์นะครับ จะมีลักษณะนี้เนาะให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับ โอเค และมาดูหัวข้อ PDF Converter นะครับ ในลักษณะนี้ เรานะครับสามารถแปลงไฟล์ PDF เป็นไฟล์ Word ไฟล์ Excel PowerPoint ได้หมดเลยนะครับตัวนี้ก็ให้เราเลือกเนาะว่าเราต้องการจะแปลงไฟล์อะไร แต่คลิปนี้หลักๆ เราจะมาดูวิธีการแปลงไฟล์ PDF เป็นไฟล์ Word นะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปที่ PDF to Word นะครับ ในลักษณะนี้เลยกดเข้าไปเลยครับ โอเคครับ จากนั้นมันจะมีตัวแปลงไฟล์ให้เรานะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างก่อนเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ โอเค ตรงนี้เลยเราจะสามารถแปลงไฟล์ได้จากตรงนี้นะครับ ขั้นตอนของการแปลงไฟล์นะครับ ให้เรากดไปที่เลือกไฟล์นะครับ ตรงนี้ก่อนกดไปที่เลือกไฟล์ จากนั้นกดไปที่ไฟล์เนาะ ไฟล์นะครับ โอเค และกดไปที่ไฟล์ PDF ที่เราบันทึกไว้ในมือถือเราเลย ตรงนี้นะครับ โอเคครับ และชื่อไฟล์นะครับ ก็จะมาปรากฏข้างหลังเลือกไฟล์ตรงนี้นะครับแสดงว่าเราเลือกไฟล์สำเร็จแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาดูตรงหัวข้อนี้เลย หัวข้อที่2นะครับ หัวข้อที่ 2 ให้เรากดไปที่ use OCR นะครับ ตรงนี้เลย จากนั้นนะครับมันจะมีให้เราเลือกภาษาในเอกสารเรานะครับ มีภาษาอะไรบ้าง เมื่อกี้ขั้นตอนที่2นะครับ เราได้จำแล้วเนาะว่าภาษาในเอกสารของเรามีภาษาอะไรบ้าง ในตัวอย่างของผมมีภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะครับ ก็ให้เรากดเข้าไป และเลือก2ภาษาที่เรามีเลยครับ จะพิมพ์ก็ได้นะครับ พิมพ์ให้มันค้นหาให้เราเนาะนี่นะครับ THAI นะครับ ภาษาไทย และอีกภาษาก็คือภาษาอังกฤษนะครับ โอเค ตัวนี้เลย English ครับผม โอเค ทวนอีกทีนะครับ เมื่อเราเลือกไฟล์เสร็จ กด use OCR และเลือกภาษาเสร็จ ให้เรากด convert now นะครับ ตรงนี้เลย โอเค จากนั้นมันจะมายังอีกหน้าหนึ่งนะครับ และมันนะครับจะทำการแปลงไฟล์ให้เรานะครับในลักษณะนี้เลย มันขึ้นว่ากำลังประมวลผลอยู่นะครับ ตรงนี้ให้เราสักครู่เนาะ ตรงนี้จะใช้ระยะเวลานาน หรือว่าไวนะครับ ขึ้นอยู่กับงานเอกสารเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้างานมีตัวหนังสือเยอะ มันก็จะใช้การแปลงไฟล์ที่นานหน่อยนะครับ แต่ถ้ามันนานเกินไปนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆลองเปลี่ยนอินเทอร์เน็ต จากนั้นออกและเข้าใหม่ดูนะครับ ก็จะช่วยให้การแปลงไฟล์ของเรานั้นไวขึ้นนะครับ ตรงนี้มันขึ้นว่า complete แล้วนะครับ complete แปลว่าแปลงไฟล์เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสามารถนะครับดาวน์โหลดไฟล์เป็นไฟล์ doc นะครับ หรือว่าไฟล์ Word ตรงนี้เลยมันขึ้นนามสกุลไฟล์เป็นไฟล์ doc แล้วนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดไฟล์นี้ไปใช้งานได้เลย ก็ให้เรานะครับกดเข้าไปที่ตัวไฟล์ตรงนี้ได้เลยครับ ไฟล์ doc ตรงนี้นะครับกดไปเลย โอเค จากนั้นมันจะให้เราเลือกตำแหน่งไฟล์ที่เราต้องการจะดาวน์โหลดไปนะครับ ก็หัวข้อแรกจะเป็นชื่อไฟล์นะครับ ชื่อไฟล์ในลักษณะนี้เลย และอันที่2นะครับจะเป็นโฟลเดอร์ที่เราต้องการดาวน์โหลดไปนะครับ ก็ผมเลือกไปที่ดาวน์โหลดก็ได้ครับ แล้วก็ชื่อไฟล์เดิมเนาะ ถ้าโอเคกับ 2 ช่องนี้แล้วนะครับ ให้เรากดดาวน์โหลดได้เลย ตรงนี้นะครับกดไปเลย โอเค จากนั้นมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ เราสามารถเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเข้าไปที่ตัวจัดการไฟล์เหมือนเดิมก็ได้ครับ และเข้าไปที่หัวข้อของดาวน์โหลดนะครับ ในลักษณะนี้ มันจะมีไฟล์ Word นะครับ หรือว่าไฟล์ Doc ให้เราแล้วในลักษณะนี้นะครับ ก็ไฟล์นี้นะครับ แปลงมาจากไฟล์ต้นฉบับคือไฟล์ PDF เนาะ เราลองกดเข้าไปดูไฟล์เลยครับ กดเข้าไปดูไฟล์เลย โอเคครับ และเราก็จะได้ไฟล์นะครับที่สมบูรณ์นี่นะครับ ตัวหนังสือไม่ตก ตัวหนังสือไม่เพี้ยนนะครับ แต่เราอาจจะต้องไปจัดรูปแบบเองเนาะว่าเราจะเรียงหรือว่าจัดหัวท้ายกระดาษยังไงให้สวยงามนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ได้ยากเนาะ หรือว่าเรานะครับจะ Copy ข้อความนะครับ เพื่อส่งต่อไปให้เพื่อนในการทำงานต่อก็ได้ครับอาจจะ Copy ข้อความ และส่งไปทางไลน์นะครับ ส่งไปทางไลน์ในลักษณะนี้เลย ไฟล์ก็จะมีรูปแบบที่สมบูรณ์นะครับ ตัวหนังสือไม่เพี้ยน ตัวหนังสือไม่ตกนะครับ ในลักษณะนี้เลย หรือว่าเรานะครับจะส่งทั้งไฟล์ไปให้เพื่อนในการทำงานต่อก็ได้ครับ ก็กดไปที่ไฟล์นะครับ ตรงนี้เลย โอเค จากนั้นก็เลือกไฟล์นะครับ เลือกไฟล์ที่เราแปลงมาเมื่อกี้ แบบนี้เลย และกดส่งไฟล์นะครับ โดยการกดตกลงตรงนี้ได้เลยครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เพื่อนก็จะทำงานต่อได้ง่ายเลย เพราะว่าเราได้แปลงไฟล์ที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วเนาะ ตรงนี้จะช่วยและมีประโยชน์ได้มากเลย โอเค แล้วหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ สามารถลองไปทำกันดูได้เลย และคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ